สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัด 5.1 หน้า 170 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.6 เล่ม 1 ซึ่งแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมของเรื่องแบบรูปหรือว่าแพทเทิร์นของเรานั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้พิจารณาแบบรูปที่กำหนดให้แล้วบอกจำนวนถัดไปอีก3จำนวน ซึ่งลักษณะการทำแบบรูปนะคะ ก็คือมีการลดการเพิ่มในความรู้ของป.6 นะคะ จะยังไม่ซับซ้อนมากเนาะไม่เหมือนกับมัธยมนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะการทำเรื่องแบบรูปเนี่ย คือเราพยายามหาการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเป็นลักษณะเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรืออย่างไรนะคะมาดูพร้อมกันทีละข้อเลยเนาะ ข้อที่ 1จำนวนที่เขาให้มาคือมี 3 มี 9 มี 15 มี 21 ลักษณะแบบนี้คือเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะเรามาดูว่าเขาเพิ่มอย่างไร 3 ไป 9 ก็คือเขาบวกมา 6 9 ไป 15 ก็บวกอีก 6เดี๋ยวขออนุญาตซูมแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดเจนนะคะ15 ไป 21 ก็บวกอีก 6ถ้าเป็นแบบนี้เราคาดเดาได้เลยว่า 3 จำนวนถัดไปนั้นก็ต้องบวกอีก 6 ถูกต้องไหมคะเราก็จะได้มาลักษณะจะเป็นแบบนี้ 21 บวกอีก 6บวก 6 จำนวนถัดไปก็จะกลายเป็น 27 27 บวกอีก 6 จำนวนถัดไปก็คือ 33 และ 33 บวก 6 จำนวนถัดไปก็คือ 39 เท่านี้ก็เสร็จแล้วข้อ 1 เท่านี้เลยค่ะเสร็จแล้วง่ายๆ ข้อต่อมาข้อ 2 เขาให้มาคือ 121 113 105 และ 97 ลักษณะแบบนี้คือเราจะเห็นว่าเขาลดลงถูกต้องไหมคะลดลงเรามาดูกันว่าเขาลดลงอย่างไร121 ไป 113 เขาลดมา 8 113 ไป 105 ก็ลบมา 8 อีกเช่นเดียวกัน 105 ไป 97 ก็ลบ 8 ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็คาดเดาได้เลยนะคะว่าจำนวนถัดไปนั้นก็ต้องลบ 8 อีกเช่นเดียวกัน 97 ลบ 8 ได้ 89 89 ลบ 8 ก็จะเหลือ 81และ 81 ลบไป 8 ก็จะเหลือ 73 เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 จำนวน ต่อมาข้อ 3 576 288 144 และ 72 ข้อนี้จะสังเกตว่าเขาลดลงเนาะ ลดลงอย่างไรจากตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาลดลงโดยการหารด้วย 2 นั่นเอง หายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งก็คือหาร 2 ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เดาได้เลยว่าน่าจะหาร 2 ต่อไปก็หาร 2 72 หารด้วย 2 ได้ 36 เพราะฉะนั้น 36 หาร 2 ก็จะได้ 18 และ 18 หารด้วย 2 ก็จะได้ 9 เสร็จและเรียบร้อยข้อ 3 ต่อมาข้อ 4 โอ้โห เลขเริ่มเยอะ เลขเริ่มเยอะ ไม่เป็นไร ค่อยๆ เนาะ 900,000 895,000 890,000 และ 885,000 ข้อนี้เขาก็ลดลงอีกแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าเขาลดลงไปลบ 5,000 อันนี้ก็ลบ 5,000 ตัวนี้ก็ลบ 5,000 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาได้เลยว่าต่อไปเขาก็จะลดลงมาอีก 5,000 ก็จะกลายเป็น 880,000 ต่อไปก็ลดมาอีก 5,000 ก็จะกลายเป็น 875,000 นะคะ ตัวสุดท้ายเขียนไม่พอแต่ทุกคนก็น่าจะเดาได้นะคะว่าตัวต่อไปก็คือ 870,000 นั่นเอง นี่เนาะขออนุญาตเขียนขึ้นไปบนนี้แล้วกันนะคะข้อสุดท้าย 10 1,000 100,000 แล้วก็ 10 ล้าน ข้อนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยถูกต้องไหมคะ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยเราก็มาดู 10 ลองคูณแล้วกันมันเป็นเท่าตัวขนาดนี้ คูณ 100ได้ไหมได้ไหมคูณ 100 1,000 ไป 100,000 ก็คูณ 100 100,000 ไป 10 ล้านก็คูณ 100 โอ้โห ข้อนี้เพิ่มเยอะมากเลขเยอะมากไม่รู้จะเลขตกหล่นไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น 10 ล้านเราก็คูณไปอีก 100 เลยค่ะ คูณ 100 ก็จะได้เท่ากับขออนุญาตเขียนตรงนี้เนาะเพิ่ม0ไปอีก 2 ตัว ไม่รู้ว่า0ครบหรือเปล่านะคะเนี่ยได้มาพันล้านพันล้านต่อไปก็คูณอีก 100 คูณอีก 100 ก็เพิ่ม0ไปอีก 2 ตัว โอ้โห เยอะมากๆ ก็จะได้มาอีกแสนล้าน แสนล้านต่อไปก็คูณร้อยไปอีกค่ะคูณร้อยไปอีกเนาะก็จะได้มาเท่ากับ เติมศูนย์ไปอีก2ตัว ไม่แน่ใจว่าเขียนครบหรือเปล่านะคะเนี่ยเลขเยอะมากๆได้มาทั้งหมด10ล้านล้านนะคะ10ล้านล้านโอ้โห สังเกตดูดีๆศูนย์เยอะมากๆเสร็จแล้วเนาะ5ข้อแรกนะคะต่อมาข้อ2ใหญ่จะเป็นแบบเลือกตอบโดยการดูแบบรูปที่เป็นรูปภาพกันบ้างนะคะซึ่งวิธีการทำเนี่ยเขาจะมีเทคนิคอยู่ก็คือ การที่เป็นรูปภาพที่โจทย์ให้มาแบบนี้พยายามจับชุดให้ได้ค่ะหาชุดข้อมูลของเขาให้ได้เนาะเนี่ยหาชุดข้อมูลของเขาให้ได้อ่ะมาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อนี้รูปเยอะๆแบบนี้เราพยายามหาชุดข้อมูลก่อนเนาะหาชุดข้อมูลก่อนตรงนี้เราจะสังเกตตรงนี้ได้เลย อันนี้1ชุด นะคะต่อมาอันนี้ ชุดที่2และแบบนี้ เริ่มซ้ำแล้วเห็นไหมคะขอเขียนกรอบให้ดูเนาะเห็นไหมคะว่ากรอบเขียวกรอบแดงเนาะคือเขาเปลี่ยนสีนั่นเองเขาเปลี่ยนสีเฉยๆนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นชุดกรอบสีแดง และต่อไปก็ต้องเป็นชุดกรอบสีเขียว และสีเขียวและต่อไปต้องเป็นชุดกรอบสีแดงใช่ไหมคะซึ่งตัวแรกของชุดกรอบสีแดงนั้นคือ ตัวนี้นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบหน้าเศร้าสีน้ำเงินนะคะตอบเลยตอนนี้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไม่ยากเลยต่อมาข้อ2ก็ลักษณะเหมือนเดิมค่ะพยายามหาชุดข้อมูลของเขาให้ได้หาตัวซ้ำกันเห็นแหละตัวนี้ตัวซ้ำคืออยู่ตัวนี้ เราก็คาดเดาไว้เลยค่ะว่าชุดข้อมูลของเขา1ชุดก็คือประกอบไปด้วยตัวนี้ นะคะ แล้วก็ซ้ำมาอีกตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เริ่มด้วยสี่เหลี่ยม วงกลมอยู่ด้านในสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมอยู่ด้านในวงกลมเพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือตัวที่3ซึ่ง ตัวที่3นั้นคือ ตัวนี้นั่นเองเนาะข้อนี้ก็ตอบคอควายนั่นเองนะคะอ่ะมาข้อที่3มาดูกันว่าชุดข้อมูลข้อนี้เป็นอย่างไรนะ ลักษณะจะเป็นชุดแบบนี้เนาะเพราะว่าเราไปเจอตัวซ้ำกันที่ ตัวนี้เห็นไหมคะ ที่ตัวนี้แสดงว่าชุดข้อมูลของเขา1ชุดก็ จะประกอบด้วยแบบนี้ นะคะชุดที่2ก็ไปอีก แบบนี้ เพราะฉะนั้นชุดที่3เขาเริ่มต้นด้วยตัวแรกมาให้ถามหาตัวถัดไปคือตัวที่2ตัวนี้ เราก็ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะจ๊ะข้อขอไข่ อ่ะต่อมาข้อ4ข้อสุดท้าย เหมือนเดิมหาชุดข้อมูลให้เจอข้อนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับข้อ1ก็ได้นะคะข้อ1แบบนี้ละกันเนาะชุดนี้ ชุดแดง ชุดเขียวแบบนี้ทีละ3จะเห็นได้ไหมคะว่าเขาซ้ำกันแล้วนี่ตัวซ้ำคือตัวนี้อันนี้จะจับ3หรือจับ6ก็ได้นะคะจับ3หรือจับ6ก็ได้จับ6จับยังไงก็นี่เลยค่ะ เอาชุดเดียวไปเลย6ตัว6รูปแบบนี้ นะคะ6รูปแบบนี้ แล้วก็ไปอีกตัวต่อไปก็อีก6เห็นไหมเขาซ้ำกันและเห็นไหมตัวซ้ำกันตัวแรกคือตัวสีชมพูจุดแดงแบบนี้นะคะถามหาตัวที่3เนาะ1 2ถามหาตัวที่3ซึ่งตัวที่3ก็คือ สีชมพูจุดแดงด้านบนคือข้อ กอไก่นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะใครสงสัยหน้านี้ข้อไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะแล้วพบกันกับแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ